สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุ ท่านหนึ่งสอบถามมานะคะ ค่ะ สอบถามมาว่าอายุของคุณยาย 80 ปีแล้ว แต่ยังเงินเข้าบัญชีนะคะ ค่ะ แต่ยังมีเงินเข้าบัญชีอยู่ที่ 700 บาท ต้องทำอย่างไร แล้วไปติดต่อที่ไหน ผอ.น้อยมีคำตอบให้นะคะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เท้าความเดิมกันนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ยังจ่ายตามขั้นบันไดอยู่นะคะ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 600 บาท 70 ถึง 79 700 บาท 80 ถึง 89 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทนะคะ ค่ะ คุณยายอายุ 80 ปีแล้ว ทำไมยังได้ 700 บาท ค่ะ ทำไมถึงได้ 700 บาท การปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดนะคะ การปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดจาก 700 ไป 800 บาทของคุณยายที่อายุ 80 ปีนะคะ ค่ะ เขาปรับตามปี จะมีการปรับตามปีงบประมาณนะคะ ปรับตามปีงบประมาณก็คือคุณยายที่อายุครบ 80 ปีแล้วจะได้รับเงิน 800 ในช่วงเดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะ ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป คุณยายจะได้รับ 800 บาท ไม่มีการปรับเพิ่มในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใดนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับที่ท่านสอบถามมาว่าอายุครบแล้ว 80 แล้ว น่าจะได้ 800 บาทค่ะ ในระหว่างปีงบประมาณ ช่วงนี้ยังอยู่ในระหว่างปีงบประมาณค่ะ ก็คุณยายต้องรอในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ จะปรับตามปีงบประมาณ ไม่มีการปรับในช่วงนี้ คุณยายก็จะเริ่มได้ 800 บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 ก็คงจะชัดเจนกันนะคะ หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมมา ผ่านคอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ หรือท่านใดที่จะส่งวันเดือนปีเกิดปี พ.ศ. เกิดมาช่วงอายุเท่าไหร่ค่ะ ก็ส่งมากันได้เลยนะคะ ผ่านคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ก็ ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบกันนะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ เด็กแรกเกิดนะคะ ค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้ค่ะ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนนะคะ ค่ะ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ